ใบเสร็จรับเงินหรือใบกำกับภาษี ต้องมี 8 ส่วนสำคัญ ดังนี้ 1. คำว่าใบเสร็จรับเงิน หรือคำว่าใบกำกับภาษี 2. ชื่อที่อยู่ผู้ขายสินค้า ต้องระบุด้วยว่าเป็นสำนักงานใหญ่หรือสาขา 3. เลขประจำตัวผู้เสียภาษี 4. ลำดับเล่มที่เลขที่ 5. วันที่ออกใบเสร็จ 6. ที่อยู่ผู้ซื้อสินค้า 7. รายละเอียดต่างๆของสินค้าที่ซื้อขาย 8. จำนวนเงินที่ได้รับ กรณีที่เราเพิ่งเริ่มต้นธุรกิจ อาจจะยังไม่มีใบเสร็จหรือใบกำกับภาษี เราสามารถหาซื้อบิลเงินสดตามร้านค้าทั่วไป เขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนด้วยมือ หรือเราจะทำตายางปั๊มชื่อที่อยู่ พร้อมแนบบัตรประชาชนก็ได้
Okay.